เล่นในมือถือกระจอก
นี่โอ้โห เย้ไงก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ก็มาอยู่กับผม RedgameTH คนเดิม ซึ่งวันนี้เราก็มาอยู่กัน3คนพี่มา3คนไม่ใช่
ไม่
ก็วันนี้
ที่อยู่ระยะห่าง โควิดนะฮะโควิดมันแรง
โควิด ก็ห่าง2 เซนนะ ไม่ใช่
สงสัย
โอเคนะ วันนี้เราก็จะมาสอนการกระโดดสูงบัคกระโดดสูงใน YBA นะแล้วซึ่งการกระโดดสูงมันจะสูงหรือไม่สูงมันอยู่ที่จังหวะการกระโดดของเราด้วยนะ แล้วก็วัตถุที่เราจะต้องกระโดดด้วย โอเค เราก็ไปดูกันเลย
อ้าว
กลับมาข้างบนที่เดิม
โอเคนะครับ ก็อย่างแรกเลยนะครับ ที่เราจะ ซ้อมกัน เอ้ยอยู่เพาะ อย่างแรกที่เราจะซ้อมกันก็คือกลวยตรง อาเขตเอ้ย
ป่วย
บอกว่าพอ
เลิกตีกันเถอะ
ทำกู
ซึ่งวิธีกระโดดสูงก็ง่ายๆเลย คือให้เราไปวิ่งวิ่งหรือเข้าไปใกล้ๆก็ได้ แล้วก็กด แดช ซึ่งมันก็จะมีโอกาสที่จะได้
บอกด้วยกด
หรือไม่ก็ฮะ
ปุ่มไลออลกดปุ่มออล
เฮ้ย
กดแดชก็คือ all นี่
ไงครับ
ซึ่งจะสูงหรือไม่สูงก็ถึงก็บอกตั้งแต่แรกแล้วว่ามันอยู่ที่จังหวะการกระโดดของเราถ้าจังหวะมันได้ก็มันจะกระโดดสูง
เอานี่บล็อกอีหอย
วันนี้ดูกูดิสูงเลย
โอ้ยแดดถอยละ
วันนี้ดูนะวันนี้ดูกูนะเดี๋ยว
อ่าฮะ เฮ้ยอิดชำนาญแล้ว
นี่ครับ
นี่อย่างนี้เลย
เดี๋ยวนะวันนี้ทำกู
นี่ ผมขึ้นไม่ได้เพราะผมเล่นในมือถือ
นี่
เนี่ย โอ้ ยังไม่นี่เลย
นี่
จากวันนี้ได้กูทำไม่ได้และจากวันนี้ทำได้กูทำไม่ได้เลยว่ะ
ซึ่งวัตถุที่จะทำได้ไม่ใช่แค่กลวยนี้เท่านั้น มาตามมาตามผมมา
ข่วย ฉุดแล้ว
มันทำได้ตั้งแต่ตอนที่มันแดดได้
กูไม่มีโลกาครับ ไว้ละ
แค่มาสอนแดดอยากจะไปเล่นเกมดีน้ำมัน
โอเคส่วนวัตถุต่อมาที่ใช้ได้ก็คือเจ้านี่นั่นเอง
โรงงานจริงด้วย โอ้
<laughs> นี่
ไม่ได้เรื่อง
เอาโอ๊กเมื่อกี้ติดนะเมื่อกี้ติดนะ
นี่
ไม่ติดมันไม่เด้งสูงอ่ะ
นี่ เฮ้ยไม่
นี่
มันแล้วแต่ว่าจะสูงไม่สูง
แต่ละคน
แต่ติดหรือไม่
เบื่อ
คือถ้าติดก็คือมันจะกระโดดเองอัตโนมัติเลย แต่ถ้าไม่ติดก็คือมันจะไม่กระโดด
บางทีไม่ก็ติด
นอกจากอันนี้แล้วก็จะมีท่อแอร์อันนี้ด้วย นี่
เขาแอนเปล่าไปโยนเปล่าไปโยนเปล่าอุ้ย
โป้ง โอ้ไปแล้ว จิวไม่ติด
กระโดดสูง
นี่ ซึ่ง นี่เดี๋ยวเขาจะสาธิตให้ดูสมมติโอ๊กไล่เขาหน่อยโอ๊กไล่เขาหน่อย
อย่าข้าจะมาฆ่าเจ้า
นี่สมมติมีคนไล่เรามาใช่ไหมโอ้ไม่นะโอ๊กไล่มารีบหนี เออ
โอ๊ะ
เออเดี๋ยวมันวิ่งเร็วเดี๋ยวใจเย็น เดี๋ยวไล่เฉยๆไล่เฉยๆไล่เฉยๆ
ว่าเลย
โอเคพอสมมติเราไล่มา
ก็ใช่ไงก็ต้องเป็นศัตรูที่แท้จริงไงก็เองวิ่งหนี
นี่สมมติโอ๊กตามมาติดๆเลยเนี่ยพอเรามาถึงตรงนี้ใช่ไหมคนปกติก็
ถึงตรงนี้
อาจจะขึ้นอันนี้ก็จะช้าหรือไม่ก็นี้ก็อาจจะช้ากว่าแต่ว่าถ้าเรามีอันนี้มันจะทำให้เราเร็วกว่านี่ ดึงเอ้าไม่ดึง
เอาไปอ่ะ
ไม่
นั่นแหละก็
ตาย
เหมือน
ใครมีอันนี้ก็สามารถเด้งหนีได้แบบไปเลย
เมืองวิ่งไปเปล่าๆก็ไปได้แล้วเนี่ย
คือไม่แต่ว่าแบบนี้มันจะเร็วกว่าไง เอ้ยไหนลองปีนขึ้นตึกดิเด้งขึ้นตึกดิ
ต้องลงทุนมาก ขนาด ขึ้นตึกไง เนี่ย ในมือถือกระจอก
นี่โอ้โห ขึ้นมาถึงบนนี้เลยทีเดียว
ขึ้นมา
เฮ้ย
เนี่ยดูความสูงดิระดับภูเขาอะเนี่ยตรงนี้จนถึงบนสุดอะภูเขาอะโอ้โหสูงมาก ถ้าติดทีนึงคือโหดมาก
โอ้ยใครเล่นในคอมดีอ่ะ โชคดี ใครไม่มีคอมก็เสียได้
ใช่
X D L
ทำไม่ได้
เฮ้ย ยากจังวะ
มันไม่ได้ยากเลย
เฮ้ยทำติด
<laughs> มันอยู่ที่จังหวะ
แต่
เอื้อ
กลัวด้าน
กำแพง
นี้
กว่า
ด้านนี้ไม่กระโดดสูง
เขาไปทำข้างบนดีกว่าข้างบนมีที่ทำ
พอแดะพอเลื่อนไปทางขวาแต่แดดไปข้างหน้ากูจะขอบคุณมาก
อุ้ย
เออเนื้อ
เอ้ยตก
ยืนยง นึกว่าตกไอ้นี่เลย
ดึง
ยืดยืดยืดยืนยง โอ้โหเสียละ
ดึง
ยืดยืดยืดยืนยง
ดึง
มาริโอตานนั่นไง
มันมากเลยไหนลองกระโดดจากตรงนี้ขึ้นข้างบนดึงไม่ติด
ไม่ติด
โอ้
รอ
โลกา
ดึงไม่ติด
เฮ้ย ไม่รอ รอไม่รอ
ดึงมันติดแหละแต่ว่ามันติดกำแพงอะ
ใช่มันติดกำแพง ถ้าไม่ติดก็ขึ้นได้
เอาตรงนี้ดีกว่า ดึงโง่ ไปอวกาศ
ไม่
ดึง
เอาไปเอาการ
ตรงนี้มีป่ะเอ้ยตรงนี้ก็ทำได้นะเนี่ย
ก็ใช่ไงไอ้พวกที่มีนูนอะไรอย่างเงี้ยมึงจะทำได้
แต่ว่าไม่อันนี้ไม่ได้อันนี้มันเล็กไปมันเล็กไป
มัน
มันไม่ติดเยอะเอ้ยมันก็ติดแหละแต่ว่ามันติดน้อยอะ
เออ
แบบมันกระโดดไม่สูงเอาง่ายๆเฮ้ยเดปีโอ
เดี๋ยวจะปีอุ่นนะหนุกนั่น
เฮ้ยเด้งได้อยู่
น่าอยู่
นี่สมมติใครลงมารับ quest ใช่ไหมกดรับ quest ปุ๊บเด้งขึ้นไปเลยดึงเอาไม่ติดมันต้องข้างๆอันนี้มันจะติดแขน WO ต้องข้างๆ
เอา เอาไงนะดึงเอา
ดึง
อู้เกือบโดนนี่
เอ้ยดีโอได้ไหมดีโอ เอาทะลุทะลุ
อยู่เหรอ โอ้ย
เออ เอ้ย
ทำอะไร
อย่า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 เยอะ
นี่ มึงใส่ด้วย
ว้า
วันนี้มัน
อันตราย คือตัวเราอันตรายบอกไว้ก่อน
ไปแล้วลูกปวดบอลไป มันดี
มันนี่มาตอน
ไม่นะโอ๊คเขารู้สึกลางไม่ค่อยดี
เพิ่งไงจะจากไปแล้วล่ะ
เอื้อ
ดูสิ ตายนี่ เร็ว ต้องการอะไร นอน
เออ
พูดมาเนี่ย ครับสู้ไปถึงไหน
เอื้อ
เออ ปัง
อ้ว
ว้า ต่ำต่ำต่ำ จี
เย่เราได้เราทำ damage เยอะสุดเพราะเบ็ดตกปลาโคตรแรง
ไหนดูเวลาสิทุ่มแล้ว ถามว่ากี่ทุ่มแล้วลูก
โดด สารค่าแต่ไม่ใช่คิดว่าจะใช้เล่นๆนะ
เล่นเป็นชั่วโมงแล้วนะ
ตอน ดู damage 25 damage 70 กว่า
อุ้ยโทษ
damage
อีนี่ กูไม่ได้ตั้งใจอ่ะขอโทษด้วยปะล่ะ
ไม่
ไอ้นี่มันก็ตีกูอยู่นั่นน่ะ
คนเบ็ดตกปลาฟาดลง
นั่น
ภูเขา
เฮ้ยอ่านี่ ติงเฮ้ย
เอื้อ
ติงเอ้าดู
เย้
เอาใหม่ดิเอาใหม่ดิ
เอ้า กูว่าแล้ว
รู้ใจรู้ใจ
เอ้ยอันนี้เจอแล้วนี่ ลืมไปผิดอัน
เอาอะไรกัน
นี่อันนี้ไม่ติด
อ๋อไปดีกันหนิคนเนี้ยฮิวมีฮิว
คือไม่มันต้องข้างๆอย่างเดียวถ้าอันนี้มันจะติดฝามันจะติดฝา
เอาแต่ไม่เห็นตายเลยดูดิพี่เตะ
ว่าเจอ
เอ้ย
กายอยู่ข้างบนนี้ เย้
ก็มันทำไม่ได้กูก็ต้องยิง
มันได้เมื่อกี้เขายังทำได้เลยไออันนู้นอะ
นี่มีตังกี่บาท
เออ 499
มีตังกี่บาท488เปย์ให้อีกไปแล้ว30,000
แต่ มันน้อยจังมันนี่มันส่งเงินมาซะไม่งั้นกูเป็นโจรนะกูมีปืนด้วยมึงส่งเงินมันดีไหม
ไม่ทำแล้วขี้เกียจ วี
แต่กูมีตกปลา
ไปแล้ว
มึงมันก็แค่เบ็ดอ่ะมันนี่หาย
ปุ้ง
เบ็ดตกปลาเหมาะสำหรับกับแวมไพร์ใช่
ปะปะปุ้ง
เกียนจับ
กูมันอยู่แถวนี้แหละ
ปุ้ง
เอ๊ะ
ฮะ